ขนาดสี่หนึ่งสองมันยังมันยังต้องต่อเนื่อง
นั่นมันมันไม่ใช่ตัว
ครับเพื่อนๆครับ
นั่งเลยครับ
ว่าไงวะ
เฮ้ยวันนี้ไปไหนกันหรือเปล่าอ่ะ
ว่างว่าง
ไม่ได้ไปอ่ะ
คือวันนี้วันเกิดเราอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปฉลองกันเปล่า
ไปที่ไหนวะ
เฮ้ยที่เดิมของเราดิ
โอ้โห เฮ้ยไปไปชัวร์
จะไปจริงปะเนี่ยไปแน่นะ
ไปไปไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับผม
เออเออเดี๋ยวเจอ
เจอกันเจอกัน
เฮ้ย birthday ว่ะครับผม โชคดีเว้ย
กลับมาแล้วเหรอลูก กินอะไรมาหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แม่เตรียมของขวัญไว้ให้ลูกนะวันนี้วันเกิดลูกขอให้ลูกมีความสุขมากนะ
ครับขอบคุณครับ แม่ครับลูกขอโทษครับ
เป็นไรลูกมาขอโทษแม่ทำไม
วันนี้วันเกิดนุนุกลับไปเที่ยวกับเพื่อนปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียว แม่ต้องมานั่งรอนุดึกดึกดื่นดื่น นุขอโทษครับ
ไม่เป็นไรลูกวันนี้วันเกิดลูกนะลูกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ
ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วครับผม
ครับไม่เป็นไรลูก แม่รักลูกนะ
อายุวันโนสุขังพลัง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องจะประกาศให้ทราบนะคะ คือวันจันทร์หน้าทางโรงเรียนจะมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนให้ไปเรียนท่านผู้ปกครองให้มาประชุมร่วมกับทางโรงเรียนในวันจันทร์หน้าด้วยนะคะ
เป็นอะไรไปนุ ทำไมถึงไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆเขาล่ะ มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ก็วันจันทร์หน้าที่โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครอง ผมก็ไม่มีผู้ปกครองเหมือนเดิม
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ
หลวงตาไม่เข้าใจผมหรอก เวลาผมมองเพื่อนๆเขาพาพ่อแม่มากัน ผมจะรู้สึกน้อยใจแค่ไหน
เองยังเด็กนักไอ้นุที่คิดแบบนั้นน่ะ
หลวงตาไม่เข้าใจผมหรอก
นุ ครูเรียกเธอไปที่ห้องพักครูอ่ะ
เรียกไปเรื่องอะไรเหรอนุ อ๋อ คงเป็นเรื่องวันนี้ที่เราไม่พาผู้ปกครองมามั้ง เดี๋ยวเรามานะ คุณครูเรียกผมมาทำไมเหรอครับ หรือวันนี้ผมต้องถูกทำโทษที่ผมไม่มีผู้ปกครองมาประชุม
ใครบอกเธอล่ะว่าเธอไม่มีผู้ปกครองมา นี่ไงล่ะ ผู้ปกครองของเธอ
หลวงตา
คุณพ่อครับคุณแม่ครับ หมอไม่รับปากนะครับว่า ตาของน้องลูกแก้วเนี่ยจะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไงก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ
ลูกแก้ว พรุ่งนี้ก็จะถอดผ้าปิดตาออกแล้วนะลูก แล้วลูกก็จะกลับมาหายเหมือนเดิมนะลูกนะ
พ่อกลับมาแล้ว ว่าไงจ๊ะสองแม่ลูกทำอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ยฮะ
อ่านั่นไงพ่อมาแล้ว
ลูกแก้วเป็นไงบ้างแม่
เหมือนเดิมพ่อแกก็ยังไม่ยอมพูดเหมือนเดิมนะ
ใจเย็นนะแม่นะ เพราะว่าแกคงกำลัง เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอางี้ไหมเพราะว่า เราก็เครียดกันมานานแล้ว พรุ่งนี้เราคงออกไปเที่ยวกันดีกว่าไหม อากาศข้างนอกสดชื่นดีจังนะลูกแก้วนะ เราได้ออกมาข้างนอกบ้าง พ่อคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หรือลูกแก้วคิดว่าไงลูกหืม
คุณพ่อคะคุณแม่คะ
มีอะไรป่ะลูก
ลูกแก้วอยาก คุณพ่อคะคุณแม่คะ ลูกแก้วรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เรียงความเรื่องครอบครัวของฉันที่ครูให้ไปทำมาเป็นการบ้าน ส่งกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ส่งแล้วครับงั้นวันนี้ครูขอเลือกของใครสักคนหนึ่งนะคะ ให้มาอ่านให้เพื่อนฟังที่หน้าชั้นนะคะ ครูขอฟังของปริชาติก่อนกันแล้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาริชาติค่ะ ครอบครัวของฉันมีกันอยู่สี่คน อยู่ในบ้านที่ร่มรื่นมีต้นไม้หลายต้น เพราะคุณพ่อเคยบอกว่าต้นไม้จะทำให้บ้านร่มรื่น ฉันจึงชอบปลูกต้นไม้บ้านของเราจะได้ร่มรื่น ฉันชอบตื่นตอนเช้า เพราะอากาศตอนเช้ามันทำให้สดชื่น แถมยังมีกับข้าวอร่อยๆที่คุณแม่เตรียมรอฉันอีกด้วย เพราะคุณแม่ของฉันทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลย และถ้าวันไหนมีการบ้านคุณยายก็จะมาสอนการบ้านให้คุณยายของฉันสอนการบ้านเก่งที่สุดในโลกเลยล่ะ วันเสาร์อาทิตย์หากคุณพ่อคุณแม่ไม่มีธุระอะไร เราจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน แต่ฉันไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนานแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดล่ะ
ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่ของฉันท่านเสียไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วล่ะ ถึงจะไม่มีท่านทั้งสองอยู่กับฉันอีกแล้วฉันก็ยังชอบตื่นตอนเช้าเพื่อมารับอากาศที่สดชื่นของวันใหม่และยังมีกับข้าวอร่อยๆให้กินเหมือนทุกๆวัน และยังชอบปลูกต้นไม้อยู่เหมือนเดิมฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่าการขาดคุณพ่อคุณแม่ไปจะเป็นปมด้อยเพราะฉันยังมีคุณยายอยู่ทั้งคนคุณยายที่รักฉันนี่แหละครอบครัวของฉัน
เข้ามาได้
นี่ค่ะหัวหน้าเอกสารที่ต้องเซ็นค่ะ
มีอีกเยอะไหมเนี่ย
มีอีกสามชุดค่ะหัวหน้า
ที่ผมจะต้องตรวจเนี่ยวันนี้วันเกิดลูกสาวผมนะงั้นเอาเข้ามาเลย
ค่ะค่ะ
เสร็จสักที แม่ วันนี้ลูกเราก็โตขึ้นอีกปีแล้วนะแม่นะ
ไปกันหรือยังคะคุณพ่อ คุณพ่อคะ
ว่าไงลูก
อืม อาหารอร่อยดีนะคะ
อืมพ่อก็ว่างั้นนะลูกนะ
ฮ่าถึงสักที
ขี้บ่นเหมือนเดิมนะเราอ่ะ
ว่าก็อย่างเงี้ยแหละค่ะงั้นวันนี้ไปนอนก่อนนะคะเหนื่อยมากเลยราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นี่จะไม่ขอบคุณพ่อสักคำเลยเหรอเนี่ย ให้ลูกคนนี้ แม่ เอ้ย ลูกเรามันก็โตขึ้นอีกปีนึงแล้วนะเนี่ย แต่ลูกเราไม่เคยขอบคุณพ่อสักปีหนึ่ง งั้นพ่อนอนก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์จ้ะ ไอ้ลูกเรานี่มันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย